ครับ ตอนนี้ มีฟานหลงเข้ามาอยู่ในที่เขตของ สนามมวย สนามชมรมแบดมินตันข้างโรงเรียน แม่สะเรียงบริพัตรศึกษา คล้ายๆกับบ้านของผมนี่แหละบ้านทวีโชคเป้วงศ์นั่นแหละครับ ก็หลงเข้ามาอยู่ใน หมู่บ้านได้ยินเสียง ได้ยินเสียงหมาเห่าก็ลงมาดูอ๋อเป็นฟานเป็นเก้งครับเก้งที่ไม่รู้ว่าเก้งเลี้ยงหรือว่าเก้งป่าที่หลงมานะครับ อ่าก็ตอนนี้ก็ก็กำลังดูแลกันอยู่ว่าจะจับส่งให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้เข้าไปดูแลต่อไปนะครับ อ่าตอนนี้ก็ปล่อยปล่อยเขากำลังไปหาอุปกรณ์มาจับนะครับ หาอุปกรณ์มาจับ นะครับบริเวณนะครับนี่คือชมรมแบดมินตันของอำเภอแม่สะเรียงนะครับ นี่คือสนามมวยนะครับสนามมวยของ อำเภอแม่สะเรียงนะครับอ่าตอนนี้เก้ง จะเป็นเก้งเลี้ยงหรือว่าเก้งป่าก็ไม่ก็ก็ก็ยังไม่แน่ชัดนะครับว่ามันลงมาเป็นตัวผู้ด้วยครับแต่ว่าก็มีการบาดเจ็บนะครับ บาดเจ็บที่ขาขาหน้านะครับ บาดเจ็บที่ขาหน้าครับ เห็นไหม บาดเจ็บที่ขาหน้า ครับตอนนี้เก้งนะครับ ดูนะครับก็ดูแล้วน่าสงสารนะครับดูแล้วน่าสงสารตอนนี้ก็ ให้ น้องๆเขาไปหาอุปกรณ์การจับนะครับเป็นแห แหจับปลา ครับแหแหจับปลา เดี๋ยวก็จะจับนะครับ แล้วเป็นตัวผู้ด้วยครับมีเขาด้วยนะครับ มีเขาครับ อะไรลูกเดี๋ยวก่อนเนาะครับ นะ ดูนี่ครับ ครับอ่า เป็นเก้งนะครับเก้งเก้งเก้ง เก้งเป็นเป็นฟานนะครับนี่นะครับเห็นไหมเห็นไหมครับ นี่ครับนี่ โอ้หมาเข้าใกล้ไม่ได้ครับหมาเข้าใกล้มันก็สู้หมานะครับ ตัวนี้สู้หมานะครับบาดเจ็บมานะครับบาดเจ็บ ครับ ดูนะครับนี่ครับรั้วโรงเรียนนะครับโรงเรียนแม่สะเรียงบริบริพัตรศึกษาแล้วก็สนามบินนะครับ นะครับอ่ามีหอพักเด็กนักเรียนนะครับ หลงมาได้ยังไงไม่รู้นะครับ ครับเอ๊ะเอ๊ะ ไม่เข้าไม่เข้า ไม่ลูก อ่ากินหญ้านะครับนี่หมา หมาก็โดนไล่นะครับเข้าไปก็โดนไล่กลับมา โดนไล่กลับมา โอ้เป็นที่น่าแปลกใจมากนะครับ ดูฮะกินหญ้าด้วยครับกินหญ้ากินหญ้าอ่อน เจ็บขาหน้านะครับหน้าขาซ้ายหน้านะครับเจ็บ บาดเจ็บมานะครับ แต่ก็ไม่แน่ชัดว่าเป็นฟันเลี้ยงหรือว่าฟันป่านะครับ อ๋อโอ้มันถ่ายออกมาเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยฮะเนี่ย โอ้โห นี่ครับ นี่ครับ มาใกล้นะครับนี่ครับเก้งครับ โอ้ครับ นี่ครับหอพักนะครับกำแพงโรงเรียน ชมรมแบดมินตันหมา หมาจะเข้าไปหา ก็โดนไล่กลับมานะครับ โอ้ <laughs> เก็บไว้แปลก่อนแต่คิดว่า ไม่ใช่เลี้ยง เลี้ยงก่อน
เลี้ยงกับลุงผมว่าเนี่ย
เลี้ยงเนาะลงมาเนาะหน้าเจ็บด้วยนั่นน่ะอ่าที่เนี้ยหน้าเจ็บขาหน้า
แม่นะครับ
ขาหน้าเจ็บ ใช่อันมันเข้าหาไม่ได้เนาะ หรือว่าฟันมันจน มันตกใจ
เราครูเขาอยู่นี่หรอ
อ่ะ
ครูอยู่บนหอบ้องครู
บอกบอกกันแล้วเดี๋ยวรอมันนั่นเอาแห่มาก่อน
ที่ไหน
มันไปเอาแห่ไปตั้งแห่แห่แห่ใหญ่ เอ๊ะเราจะแจ้งป่าไม้ได้ไงนะฮะ